ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของคาวาซากิ ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ Ninja ZX เก้า อาร์ ปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งขณะนี้นิตยสารยังแมชชีนของญี่ปุ่น ได้มีการวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ ที่คาวาซากินั้นจะทำการเปิดตัว Ninja ZX เก้า อาร์ รุ่นใหม่ที่งาน Eicma Show สองพันยี่สิบสาม ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสอง พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก็คือปลายปีนี้นี่เองครับ คาวาซากิมีแผนจะเปิดตัว ZX เก้า อาร์ เพื่อมาทดแทน ZX หก อาร์ ที่มีการประกาศเลิกขายในทวีปยุโรป แม้ว่าจะมีขายในอเมริกาและเมืองไทยของเรา แต่ว่าตลาดใหญ่ของมันนั้นอยู่ที่ยุโรปครับ แผนการพัฒนา Ninja ZX เก้า อาร์ ขึ้นมาก็เพื่อเตรียมแผนท้าชนกับ Yamaha YZF อาร์ เก้า หรือ YZF อาร์ ไนน์ โดย Kawasaki นั้นจะใช้พื้นฐานเครื่องยนต์ สี่ สูบเรียงของรุ่น แซด เก้าร้อย มาออกแบบดีไซน์โครงสร้างตัวถังและชุดแฟริงใหม่ กลายเป็น ZX เก้า อาร์ Super Sport Full Fairing ที่มีความแหลมคมโฉบเฉี่ยวในสไตล์ของ Ninja ZX ปริมาตรจริงอยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบแปด ซีซี ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสองเก้า แรงม้าที่ เก้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด เก้าสิบแปดจุดหก นิวตันเมตร ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย รอบต่อนาที ซึ่งกำลังเครื่องยนต์ของมันนั้นสามารถท้าชนกับ Yamaha YZF อาร์ ไนน์ ได้เป็นอย่างดีครับ มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาครับว่า Yamaha มีแผนจะเปิดตัว YZF อาร์ ไนน์ ช่วงเวลาไหนกันแน่ ปลายปีนี้จะมีโอกาสได้เห็นตัวจริงกันหรือเปล่า ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่า จากกระแสข่าวในยุโรป รวมถึงในญี่ปุ่น โดยนิตยสารยังแมชชีนเองนั้น ก็มีการคาดหมายตั้งแต่ปีที่แล้ว ว่าน่าจะมีการเปิดตัว YZF อาร์ ไนน์ ที่งาน Eicma Show สองพันยี่สิบสอง แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่มีการเปิดตัวแต่อย่างใด หลังจากที่ Yamaha Motor ญี่ปุ่น ได้มีการจดทะเบียนชื่อรุ่น รวมทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชื่อ ตั้งแต่ YZF อาร์ วัน อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ อาร์ ห้า อาร์ หก อาร์ เจ็ด อาร์ แปด และก็ อาร์ ไนน์ ก็ทำให้สื่อมวลชนทั่วโลกต่างก็จับตามองครับว่า Yamaha นั้นจะมีแผนเปิดตัวรุ่นใดบ้าง และ YZF อาร์ ไนน์ ก็เป็นเป้าหมายสำคัญ เพราะว่า Yamaha มีรุ่น เอ็ม ที ศูนย์ เก้า เปิดตัวออกมาก่อนหน้านี้แล้ว ในแบบเครื่องยนต์ สาม สูบเรียง Double Overhead Camshaft สิบสอง วาล์ว สี่ วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรจริงอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ ซีซี ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบเก้า แรงม้าที่ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด เก้าสิบสาม นิวตันเมตร ที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาที ก็จะเห็นว่าแรงม้าสูงสุดของมันนั้นทำได้สูงน่าพอใจเมื่อเปรียบเทียบกับ YZF-R หก แล้วถือว่าใกล้เคียงกัน แต่ไม่ได้หมายความว่าความเร็ว ความแรง อัตราเร่งจะเท่ากับ YZF-R หก นะครับ โปรเจกต์ YZF-R ไนน์ Sport Full Fairing ที่หลายคนเฝ้ารอคอยอยู่ในขณะนี้ บอกคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับว่า เป็นไปได้สูงมากที่จะมีการเปิดตัวกันในช่วงปลายปีนี้ที่งาน Eicma Show สองพันยี่สิบสาม และถ้าเป็นเช่นนั้นก็หมายความว่าทั้ง Yamaha และ Kawasaki จะเปิดตัวชนกันที่งานปลายปีนี้ครับ สำหรับราคาของ เอ็ม ที ศูนย์เก้า ในเมืองไทย วางราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ขณะที่ Kawasaki แซด เก้าร้อย เปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท ถ้าเป็นตัว เอส พี สี่แสนสามหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท ถ้ามีการเปิดตัวรุ่นใหม่ ทั้ง ZX เก้า อาร์ และ YZF อาร์ ไนน์ ราคาของทั้งสองรุ่นจะแพงขึ้นไปอีกอย่างน้อยก็หลายหมื่นบาท อาจจะสูงถึง ห้าแสน ถึง ห้าแสนห้าหมื่น บาทก็เป็นได้ หรือถ้าโชคดีราคาต่ำกว่า ห้าแสน บาท โอกาสที่หลายคนจะเป็นเจ้าของก็จะทำได้ง่ายขึ้น เรื่องราวการปะทะกันระหว่างยามาฮ่ากับคาวาซากิในครั้งนี้ ผลจะออกมาเป็นอย่างไร มันจะมีการเปิดตัวที่งาน Eicma Show สองพันยี่สิบสาม นี้หรือไม่ เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ